ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ หรือเปล่าวะ ก็น่าจะใช่นั่นแหละ
Nope.
เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้นั้นผมนั้นจะมารีวิวเกียร์ต่อนะครับ โดยเกียร์ที่ผมจะรีวิวก็นี่เลยครับ Bear Trap หรือกับดักหมีนะครับ โดยเกียร์เนี้ยเวลาเราเอาวางบนพื้นแล้วฆาตกรมาเหยียบอ่ะ ฆาตกรมันก็จะติดแงกอยู่กับที่แบบนั้นเลยนะครับ ก็สามารถช่วยถ่วงเวลาเราได้สักพักหนึ่งนะครับ นะ ก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วครับ
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
คือผม นั้นจะไม่ค่อยทำคลิปรีวิวอัปเดตนะครับ เพราะว่ามันมีคนทำแล้วครับ โอเค อืม วุเจอของว่ะ เก็บ อืม ได้ตังค์
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in elect. What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter,
แปลกว่ะ ฆาตกรอยู่ไหนวะ
and I saw you vent in electrical.
คงไม่เหมือนตอนคลิปใดสักคลิปหนึ่งอะ ที่ผมบอกว่าเกมมันบั๊กอะ คงไม่ใช่ตอนนั้นนะ
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
ดูเก็บ
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
โอเค หัวใจเต้นแรงแบบนี้ผมคิดว่าฆาตกรน่าจะอยู่ อยู่ไหนวะ โอ้ นั่นไง ฆาตกรอะไร อ่ะ
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
เอ๊ะ แกล้งสักหน่อย งับ อื้อ นั่นแหละ ฆาตกร เอ เอฟ เค นะครับ ตอนเนี้ย เขาน่าจะยังไม่รู้ตัว
What did you do with Big Chungus?
ที่รู้ๆก็คือ skin เท่ดีอะ
We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
ผมจำได้นะ ผมเคยเห็นในคลิปอะคือไอ้ skin ตัวเนี้ยมันเป็นของไอ้ตัวเอเลี่ยนอะ
What did you do with Big Chungus?
skin Among Us อะ
We know you're the sus imposter,
โอเค พิมพ์หาคนในเซิร์ฟก่อน
and I saw you vent in electrical.
โอเค Killer เอ เอฟ เค อืม ยืนเป็นเพื่อน ทั้งเกมเลย
What did you do with Big Chungus?
ดีไหมอะ
We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
ถ้าไม่ทำอะไรนี้ทั้งเกมเลยก็ดีเลยอะ ดูดิ
What did you do with Big Chungus?
ถ้าเกิดเขาขยับนี่ คือผมนั้นจะรีบวิ่งเลย
We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
ไม่รู้จะรอดไหม อะ เออ
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
แปลกว่ะ อย่าบอกนะว่าไม่เล่นอ่ะ เออ ฮัลโหล
What did you do with Big Chungus?
ฮัลโหล
We know you're the sus imposter,
เอ้าไม่ขยับ
and I saw you vent in electrical.
เออแกล้งสักหน่อย งับเลย งับ อุ๊ แย่แล้วว่ะ มันฟันผมอะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนแตกไปคนนึงแล้ว ไม่น่าไปยุ่งเลยว่ะ อืม เออ เอ้า ทำไมมันไม่ตามมาวะ อุ๊ เก็บ อืม
What did you do with Big Chungus?
อืม เอ้าหาย
We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
ไปไหนวะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงฟันว่ะ อืม ตีห้าละ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง หลบในห้องนี้ดีกว่า เออ ปิด เออ ดูดิ มันจะมาไหม อื ม
What did you do with Big Chungus? We know you're the sus imposter, and I saw you vent in electrical.
เหมือนจะไม่มาว่ะ อย่าบอกนะว่า เอ เอฟ เค อีกรอบอะ ไม่เอาดิ คลิปนี้มารีวิว อืม เงียบผิดปกติว่ะ ออกไปดูดีกว่า ดูดิ
What did you do with Big Chungus?
มัน เอ เอฟ เค อยู่ไหมวะ
We know you're the sus imposter, and I saw you vent
เอ้า เอเอฟ
in electrical.
เค อยู่อะ นี่เองคิดจะไม่เล่นเลยเหรอ อืม เออ โอเค ฆาตกรกึ่ง เอ เอฟ เค กึ่งเล่นด้วยวะ เยี่ยมผู้รอดชีวิตชนะ อืม ฆาตกรคนนี้เหมือนไม่เอาจริงว่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็บ๊ายบายนะครับ